โอเคฮะ ก็กลับสวัสดีทุกคนกันอีกครั้งด้วยนะครับผมอยู่กับผม matmee คุงกับเกม Roblox กันอีกแล้วนะฮะ ตอนนี้เราอยู่กันใน map ที่มีชื่อว่า Demon Slayer RPG 2 นั่นเองนะครับผม ซึ่งวันนี้ผมจะมารีวิวปราณของอุซุยเทนเงินนั่นเองนะครับผมซึ่งเป็นปราณเสียงนั่นเองนะฮะใครเคยดูแล้วมั่ง เพิ่งจบไปไม่นานนี่เอง Demon Slayer นะฮะ ญาติเริงลม โอเคนะฮะเกมนี้ก็มีแล้วนะครับผมเพิ่งแน่จริงมันอัปเดตมานานแล้วแหละนะอัปเดตตั้งแต่วัน วันที่สิบสองมั้งนะเออของเกมนี้นะวันที่สิบสองนะครับผม ซึ่งปราณเสียงนะฮะจริงๆในอนิเมะนะครับมีอยู่ห้ากระบวนท่านั่นเองนะครับผมแต่ในเกมนี้ผม จะบอกไงดียกตัวอย่างมาแค่ สามกระบวนท่านะฮะแต่กระบวนท่าที่สองเป็นมีสองรูปแบบนั่นเองนะครับผม โอเคนะฮะประวัติของอุซุยเทนเงนนะครับผมอุซุยนั้นเกิดในตระกูลนินจานะครับผม ซึ่งแน่นอนนะฮะความแข็งแกร่งความรวดเร็วความปราดเปรียวของเขานั้น มาจากตระกูลนี้แน่นอนนะครับเพราะเขาได้รับการฝึกฝนตั้งแต่ยังเด็กนะฮะ ซึ่งถ้าใครเคยอ่านประวัติของอาดินจาของญี่ปุ่นนะฮะถ้าจำไม่ผิดนะครับผมหรืออันนี้ผมอ้างอิงมานะไม่บอกแล้วอ้างอิงมาจากไหน อาจจะผิดก็ขออภัยด้วยนะครับเขาบอกว่าตระกูลนินจานะฮะก็จะมีการคัดเลือกใช่ไหมเหมือน Battle Royale ของตระกูลนั้นๆนะถ้ามีลูกเยอะเพื่อคัดเลือกนินจาที่มีฝีมือและเก่งกาจนะฮะ ซึ่งอุซุยก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับผมซึ่งครอบครัวของอุซุยนะฮะเขามีน้องชายนะครับพี่มีพี่น้องอยู่เก้าคนนะฮะซึ่งเขา Battle Royale กันเหลือสองคนพี่ ก็คืออุซุยนั่นเองแล้วก็น้องชายของเขานะฮะ ทีนี้ ปราณของอุซุยนะฮะมีอยู่ห้ากระบวนท่านั่นเองนะครับผมซึ่งในอนิเมะเขาแบบปรากฏมาแค่สามกระบวนท่านั่นเองนะคือกระบวนท่าที่หนึ่งกระบวนท่าที่สี่แล้วก็กระบวนท่าที่ห้านะครับผม อ่ากระบวนท่าที่หนึ่งก็ เดี๋ยวให้ดูดีกว่า <laughs> แต่เกมนี้ผมไม่มั่นใจนะว่ากระบวนท่าที่สามนะฮะหรือสี่นั่นแหละเออไม่ใช่กระบวนท่าที่สามของเนี่ยปราณของอุซุยเนี่ย เออในเกมเนี่ยมันคือกระบวนท่าไหนแต่ก็จะเดาๆไว้แล้วกันนะฮะ โอเคเออเดี๋ยวเผื่อใครไม่รู้นะครับปราณเสียงของอุซุยนะครับเป็นปราณที่พัฒนามาจาก ปราณอัศนีนะครับผมนะลักษณะพิเศษของปราณเสียงของเขานะเวลาโจมตีนะครับถ้าสังเกตในอนิเมะน่าจะมีเสียงดังตุ้มตามเลยนะฮะ ก็เพราะว่าดาบเอ่อถ้าจะไม่ผิดจะเป็นการโจมตีด้วยระเบิดใช่ไหมจึงทำเสียงดังๆมากเลยนั่นเองนะ เออมาผมพูดมั่วเยอะแล้ว โอเค จุดแรกนะไม่ใช่จุดแรกดิจุดไปรับปราณของอุซุยเทนเงนนะฮะเห็นไหมด้านล่างเห็นไหมตรงนี้นี่อ่าเดี๋ยวปะเราไปกันเลยดีกว่า จริงๆผมรับมาแล้วแหละแต่ผมมา พาให้ทุกคนมาดูก่อนนะ นี่เขานั่งอยู่ตรงนี้เลย อุซุยนะฮะนี่อุซุย เนี่ยมันได้ skill แค่นั้นไม่ไม่ให้ประมาณนั้น โอเคเขายังไม่รู้สึกสอนไม่อยากสอนเรานะ เอ่อภารกิจของอุซุยนะครับจะมีอยู่แค่สาม สามภารกิจนะครับผมซึ่งจะเป็นสี่กระบวนท่าให้เรานะฮะ โอเคเดี๋ยวเราจะไปรีวิวกระบวนท่ากันเลยดีกว่าครับผมโอเคทุกคนนะก็มาถึงจุดลองปานกันแล้ว เออปานอุซุยไปไงเออดาบของอุซุยนี่ก็เป็นหนึ่งในดาบที่ไม่ใช่ดาบธรรมดาถูกไหมในหน่วยพิฆาตอสูรนะฮะจะไม่ spoil แล้วกันนะครับผมก็ไปดูเอาเองเนาะอ่าโอเค ชักดาบเนี่ยอย่างเท่ท่าชัก เท่เกิน ดูแต่นี้ท่าเก็บหมูม้วนเก็บ อ่าโคตรสวยโคตรเท่โอเคฮะกระบวนท่านะครับกระบวนท่าที่หนึ่งนะฮะอ้างอิงมาตามอนิเมะเลยแล้วกันนะฮะชื่อกระบวนท่าแรกนะฮะกัมปนานะครับผมเป็นการยกมือขึ้น อย่างนี้นะง้างดาบนะครับเตรียมทุบด้วย ความรุนแรงนะฮะแล้วก็เกิดเสียงดังดูนะ เออเอาหายเลย เออ ตามอนิเมะนะฮะก็เป็นการง้างดาบขึ้นนะครับผมแล้วก็ฟาดลงกับพื้นด้วยความรุนแรงนะฮะซึ่งแน่นอนอุซุยเขามีพละกำลังที่เยอะนะฮะบวกกับปลาแล้วก็เขาเป็นนินจาด้วยเออต้องบอกอย่างนี้ นะครับผมเนี่ยปลาแรกนะฮะอีกทีหนึ่งเป็นการง้างเห็นไหมทุกคน เป็นการง้างตีไปแล้วอ้าวบัตตีเฉยเลย <laughs> โอเคเอาใหม่เป็นการง้างอย่างนี้นะฮะเป็นท่า เออเป็นการง้างขึ้นสูงอย่างนี้แล้วก็ฟาดด้วยความรุนแรงจนเกิดเสียงดังแล้วก็เสียงระเบิดนั่นเองนะฮะ เออเป็นคล้ายๆกับปานอัศนีเลยมั้ยเวลาฟันแล้วก็มีเสียงฟ้าผ่านั่นเองนะครับผมโอเคกระบวนท่าต่อไปนะ กระบวนท่าต่อไปนี่เป็นกระบวนท่าที่สองของปราณในเกมนี้นะครับผมซึ่งอ่าผมมองว่ามันเป็นเหมือนอาวุธลับมากกว่านะเป็นมีสองรูปแบบนะครับผมรูปแบบที่หนึ่งนะเป็นการกด R ครั้งเดียวนะครับผมผมตั้งเป็น skill R แล้ว skill สองครั้งเดียวนะนี่จะทำการการควักคูไนออกมานะครับแล้วก็ปัดเห็นไหม ปาใส่นะครับผมแล้วก็จะเด้งพื้นหนึ่งรอบนั่นเองนะครับผม อ่า เดี๋ยวทำให้ดูอีกรอบหนึ่ง นะครับผมนี่ควักคูไนเด้งออกไปหนึ่งรอบนี่เป็นการตีลังกากลับหลังออกมาด้วยนะฮะโอเคนะฮะก็อีกหนึ่งรูปแบบนะครับเป็นการกด R ค้างนะฮะแล้วก็ปล่อยครับผมจะเป็นการปาคูไนแบบรัวๆแล้วก็หมุนหมุนหมุนใส่ไปเลยนะฮะนี่นั่นเอง เดี๋ยวจะทำให้ดูอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะ กด R ค้างนะครับผมวิ่งอยู่ก็ทำได้นะครับเดินแล้วก็ปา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 นะฮะ damage อาจจะไม่รุนแรงมากนะครับผมแต่ว่ามันจะทำ combo ได้แน่นอนนะครับผมอ่า โอเคกระบวนท่าที่สามนะครับ ชื่อนี้อ่าผมมองว่า น่าจะเป็น เขาเรียกว่าเอ่อกระบวนท่าที่สี่ใช่ไหมผมไม่รู้อ่ะมันไม่รู้คล้ายอะไรเลย แต่เดาว่าคล้ายกระบวนท่าที่สี่นะครับผมคือชื่อท่านรกกัมปนาทนั่นเองนะฮะเป็นการพุ่งนะครับผมแล้วก็จะมีระเบิดตามไปนั่นเองอ้าวโดนตีอีกแล้ว <laughs> ซึ่ง skill นี้ มัน มันไม่ได้เหมือน stun ศัตรูใช่ไหมแต่เป็นการระเบิดใส่เป็นทำ damage อย่างเดียวนั่นเองนะฮะ ดูงานนะฮะ ปุ๊บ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 เป็นไงแล้วเราก็โดนตี <laughs> มันไม่ได้ stun หรือว่า เบรกเลยนั่นเองนะครับผม อ่า โอเค เดี๋ยวเราลองไป พี วี พี กันดูดีกว่านะฮะว่าปราณเสียงของเราจะใช้งานได้หรือเปล่านะครับผม ไปชมกันเลยฮะ มาทุกคน ผมก็ไม่ชำนาญปานนี้ด้วยนะ เพิ่งได้มาเมื่อกี้เองด้วยนะ โอ้ยเขาออกมาก่อนเลย เอาไงคุณ อัศนีแก้วเหรอ อุ้ยปานเขารีเร็วจัง ไอ้ดูดิ เออ เราได้แค่ตอดอะไม่อยากสู้กับอัศนี เลย โหหกทบว่ะ เฮ้ยได้ไปแล้วได้ไปเนี่ย นี่คุณไหน <laughs> เออขอบคุณจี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  บายเอ้ยเราได้อยู่วะ เออมาดูเรื่อยๆกันเลยเรา มารอบนี้อุ้ยเจอศูนย์ว่ะ โอ้สตองด้วยนะสตองเดมอน แย่แล้ว อสูรพินน่ะอุ้ยเจอของโหดอยู่เนี่ย ก็ไม่โหดมากหรอกมั้ง แค่อย่าเข้าไปใกล้เกิน ก็แค่พยายามอย่าเข้าไปใกล้เกิน สู้ยากสู้ยากกิน โหรอดอยู่ <laughs> ไม่โดนเลยอ่ะแล้วหมุนติ้วเลยทีนี้ อสูรพินนี่เหมือนว่าเคยเจออยู่นะฮะเมื่อก่อนผมก็เล่นนะ แต่ว่าคอมโบไม่เป็น คิดว่า skill มันน้อยอ่ะแต่เขาปรับเหมือนเขาปรับมาอะไรเยอะเลย ค่อยๆตอด อ่าระเบิดนะ <laughs> ก็ว่าแต่ฟักแล้วเมื่อกี้ ดันไปโดนดันไปโดน โอ้ย เอาไงเราก็ไม่ได้หนีถูกไหมแต่ว่า โอ้ skill เข้าเข้ายากนะ skill เข้าคือมันจะมี skill หนึ่งที่เหมือนสุ่มได้ไหมนะเออ จะมี skill หนึ่งที่เหมือนสุ่มนะ Keep giving Don't watch ลุยโอ <laughs> เออมันไม่ต้องการลุยนะเออ คือถ้าจำไม่ผิดเดี๋ยวปิดเพลงก่อนถ้าจำไม่ผิดของอสูรพินนี่มันจะมี skill สุ่มใช่ไหมสุ่ม อาคาสะหรือไม่ก็โคคุชิโบออกมาแล้วก็น้องลุยออกมานะฮะ แต่ละตัวก็ความสามารถต่างกันไป เราไปดูดีกว่าต่อไปเราจะเจออะไรกันแน่ โอเค ตอนนี้เขาน่าจะเอาแล้วนะ เฮ้ยไปคนแรกเลยเหรอ เดี๋ยวเซ่ หูเจออสูรหนองน้ำว่ะ หูโคตรเกลียดอสูรหนองน้ำตรงๆ เพราะว่า combo มันสแปมมาเนาะ แย่แย่แย่เราเจอเราเจออสูรสแปม ไม่ <laughs> ใช่ spawn แต่เป็นสแปมนี่ไง ถ้าเจออันนี้อสูรนี้ผมว่าเราต้องเล่นระยะเขาอะ เฮ้ยอย่าหนีซิ ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว โอ้โหรอดอยู่ เจอสแปมระยะอย่างงี้ไม่ไหวนะฮะ เฮ้ยเขาช่วยกันวะ อย่าบอกเขาจะลุมกันจริงดิ เหมือนตัวนี้เขาเขาสู้ระยะนี้ไม่ได้นะ อืมเกือบเกือบอะ เขาลุมอย่างนี้เลยเหรอ โอ้เขาลุมอย่างนี้เลยวะ <laughs> โอ้ยไม่ได้อะเขาลุมอย่างนี้เลยอะ สู้ยากครับ จริงๆสู้ยากสู้ยากสู้ยาก มนต์อสูรโลหิตวะ เฮ้ยน้าเหรอเนี่ย เฮ้ย เชียมันบั๊กออกมาเนี่ย จี จี เออ โอ้ ชนะเพราะอะไร เพราะมันติดนะ เออโหเมื่อกี้นึกว่าจะได้หนึ่งหนึ่งแต่เขาไปลุมก่อนก็เป็นความคิดที่ดีนะ เออ จริงๆก็เป็นความคิดที่ดีมากเลย แต่ว่าเราชนะนะ โอเค โอเคฮะ เป็นยังไงกันบ้างครับผมกับการ พี วี ของผมนะ เออ มัวๆตัวๆไปเลยนะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ ผมก็ขอตัวลากันไปก่อน เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายครับผม บ๊ายบายนะฮะ เนี่ย ยังหล่อเท่